สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดลองเกี่ยวกับ Treble Bleed นะครับ มันคือวงจรเล็กๆนะครับที่จะช่วยให้เวลาเราลด volume ที่กีตาร์เนี่ยเสียงแหลมของเราจะไม่หายไปนะสำหรับกีตาร์ของผมตัวนี้เป็น Fender นะครับ แต่ว่าผมตัด pickguard เพื่อให้มันสะดวกในการ modify ต่างๆนะครับ ผมก็จะติดไอตัว Treble Bleed 4 in 1 นะครับ เป็นชุด kit ที่ผมทำขายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด kit ที่มี Treble Bleed 3 แบบให้เลือกใช้นะครับ จะเลือกไม่ใช้ก็ได้นะครับ ติดไปแล้วรู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่ชอบก็ไม่ต้องเปิดมันนะครับ ซึ่งไอ้ทั้ง 3 แบบนี้มีคาแรคเตอร์ที่ต่างกัน ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ฟังนะครับ สิ่งที่ผมจะลองให้ฟังก็คือ ผมจะให้ฟังเสียงระหว่างการเปิด volume เบอร์ 10 นะครับ แล้วจากนั้นผมจะลดลงไปเหลือประมาณเบอร์ 7 นะครับ แล้วผมจะเล่นให้ฟังระหว่างการไม่มี Treble Bleed แล้วก็ Treble Bleed แบบที่ 1 2 3 เนี่ยเสียงต่างกันยังไงนะครับ ลองฟังกันดูครับ ต่อไปจะเปลี่ยนมาใช้ Pick up ตัว bridge ซึ่งเป็น humbucker คราวนี้ผมจะลดลงเยอะหน่อยนะครับ จะลดลงไปถึงประมาณเบอร์ 5 เลยนะครับ ลองฟังกันดูครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ยังมีสวิตช์อีกตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นสวิตช์ที่เอาไว้ตัดย่านเสียงแหลมที่มันจิกๆจ้าๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่ากีตาร์ของตัวเองมันแหลมไปมันอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอันนี้ผมลองให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าปกติสำหรับกีตาร์ตัวนี้ผมก็ไม่ได้เปิดไอ้สวิตช์นี้อยู่แล้วนะครับ คือเสียงมันโอเคอยู่แล้วล่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวย้อนกลับไปพูดเรื่อง Treble Bleed อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ Treble Bleed เบอร์ 123 เนี่ยตะกี้ถ้าใครสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าเบอร์ 1 กับเบอร์ 3 เนี่ยณ volume ที่เราลดลงไปเท่ากันเนี่ยมันมีเสียงที่ดังกว่าตำแหน่งที่ 2 นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ อธิบายไว้นิดนึงว่าไอ้ Treble Bleed แบบที่ 1 กับที่ 3 เนี่ยมันจะไปช่วยชะลอการลดเวลาเรามือหมุนเนี่ยนะครับให้มันช้าลงนะครับเสียงมันจะเบาช้าลงมันก็เลยรู้สึกแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ยินไปตะกี้ Treble Bleed เบอร์2เนี่ยอาจจะดูด้อยกว่าเบอร์อื่น แต่ว่าถ้าในการใช้งานจริงเนี่ยถ้าเราลองพยายามหมุนเราให้มันดังเท่ากันเนี่ยมันก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเอาไปลองเองว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้ทาง Facebook Maxz Pedals นะครับ ก็ราคาชุดละ 200 บาทเองนะครับผม ติดตั้งง่ายมากนะครับผม เดี๋ยวจะมีวิดีโอที่สอนวิธีการติดตั้งนะครับ ซึ่งง่ายสุดๆนะครับ ถ้าคุณจับหัวแรงเป็นและบัดกรีเป็นก็ง่ายๆเลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ